ซื้อไว้เป็น spare ปีใหม่
เราเสียวิ่งหากันวุ่นวาย
โอเคนะครับ
เดี๋ยวนั้นดู
ร้อย
ดูใหม่ด้วย
แรงมัน
แรง
เนี่ยน้าลองดูนะอันนี้เป็นรอบเครื่องนะ4,500 รอบใช่ไหม ตั้งนี้100ใช่ไหมถ้าเราเร่งขึ้นไปถึง5,000เร่งก็จะขึ้น
เร่งเครื่อง
ใช่ไอ้กำลังมันก็จะขึ้น อันนั้นมันก็เหมือนกับว่า เราสตาร์ทมานี่ก็ ไฟมันแรงให้อยู่แล้วเราเหยียบแตะไปมันก็พุ่ง ใช่ไหมถ้าผมไปถึง60ใช่ไหมค่าแรงก็จะขึ้นมาอีก แต่ถ้าของแท้หรือของที่นั่นเขาก็โอเคเพียงแต่ว่าเขาก็แรงเขาทำมาน้อยหน่อย เขาสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ50-60 ของเรามันสตาร์ท100ผมก็จะตั้งไว้ที่45ไว้ตรงกลาง
แล้วของไอ้ตัวเรนโซ่อะไรพวกนี้ยังไม่ได้เอาไม่ได้ลงใช่ไหม
ของแท้
เรนโซ่
มัน ราคามันสูงปั๊บมันทำให้เรา มันขายยากนะ
อันนี้คือ
ก่อนส่งมอบ
โอเค ไม่เสียเนาะ
ครับไม่เสียยังไม่เสียแล้วก็กันไว้ไงปีใหม่เดี๋ยวเกิดปีใหม่ไปไม่มีที่เปลี่ยน
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
ปีใหม่ร้านอยู่2 3 4นะคะเปิดถึงวันที่1แล้วก็เริ่มมีเปิดอีกทีก็คือวันที่5ค่ะ
ได้ครับ
ถ้าคอยมีไฟเนี่ยดึงออกเครื่อง
ครับตัวที่มันไม่เสียออก
ครับสั่งให้หมดเลยพี่
สั่งให้หมดเลย
ใช่